พองแล้ว ปลาวังนี้ชอบอีเจอกู ชอบอีกินมา กูจิ้งจกนะ จิ้งจกหรือจิ้งจกในพุงปลา จิ้งจกในพุงปลาพรือ อ๋อ แล้วมึงมาเห็นนะแก ศพตายอยู่แกจุมพร ทีนี้อะ ปลามันกินศพเข้าไป ถึงแหวน ควันทอง สายคอ แกปลากินนะ พอแล้วนะ โอ้ ลูกเรือประมงได้ลงไปทำไอ้นู้นก็แกเปลือยลงไป ไอ้ก้อยมันจะใส่แหวนลง ก้อยมันจะใส่สายคอ เออ เพิ่งได้รู้ มึงจะพูดเปรตเปรต ปลานั้นมันจะกินตัวแล้ว ไอ้คนเราไอ้เรื่องข่าวลือ อันนี้ก็ไม่โตกินกันแล้วปลา กูไม่กินแต่แกงไก่นี่ อ๋อ แต่ไม่กินปลา กูปลื้มโจ้เนี่ยตรง อ้าว เห็นว่าเปื้อน เปื้อนแรง มายังปันเตะ พอแล้วนายทอง ยังไปเลย ต่อหน้าตู่มันแล้วยังไปเลย รุนไปแล้ว หมดความนับถือเพื่อนกว่าบ้าเรา ยังไงเกิด อุบัติตายโหง อาจารย์ไม่ให้โอกาสผม อุบัติตายวันนี้ เดี๋ยว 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 พ่อนำเอง ครับ นายทองไม่ได้ แต่อาจารย์อย่าพูดว่าไม่ได้กับมันโดน นำปันปลื้อกันไม่ต้อง ลืมนี่ ก็ไม่ได้อะแหละ มากันฤๅษีนำกูนั่งหน้า หลีก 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 โบเราหลีก หลีก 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 โบเราหลีก ว่าตามนะ ครับ <coughs> มันไง ไม่รู้ไอ้ไหนตู้นำแล้ววะ <coughs> กันไงกูโบนี่ ไอ้อันก็ไม่นำที โอ้ ไอ้อันก็ไม่นำที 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 ว่าคอยท่องเดียว ไอ้อันก็ไม่สวดที คอยท่องเดียวไม่สวดที คอยท่องเดียวไม่สวดที คอยท่องเดียวไม่รู้มันไม่สวดที อมยังกันเลยในปัดนี้ อมยังกันเลยในปัดนี้ ยังกันเลยในปัด ยังกันเลยในปัดนี้ เออ ท่องให้ตายโหงเลยนี่โบนัก อย่าแต่นี่ อย่าให้ตายโหง อย่าปนปน โบพรือโบเมื่อให้ตายโหงปน ไปไม่รอด ทีนี้เคยแหลงได้ได้งงกันแล้ว พี่ พี่ขาว พี่ขาว เรียกทำไมหรือดาวพระศุกร์ อ๋อ บ้าหมดทั้งวัด เฮ้ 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 เอาแล้วแล้วอะ เฮ้ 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 แล้วกูคิดก็อยู่นี่เดี๋ยว สูบ้ากันได้หมดเลย หันมาดิ นี่ที่กูตู้แดงได้แล้ว ไม่มีได้ความ โบปรือมันนี่ตายพ้น ฤๅษีก็ใจแข็งแรง ฤๅษีแข็งตามละอีก ตามมา คนกับช้างไซเห็นขาไม่เท่า ช้างตัวใหญ่จึงมีสี่ขา สัตว์ไหนตัวใหญ่ขามาก เพราะเพื่อที่จะได้รองรับน้ำหนัก สัตว์ไหนตัวเล็กขาน้อย ขี้หก หกพรือ เห็นขาเปียดหวาช้างขามากหวา เฮ้ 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 กูนกยกเนี่ยมึงก็ได้ ไอ้งั้นเพราะตัวมันยาวล่ะ สัตว์ไหนตัวยาวขาจะมาก แล้วเห็นงูบองหลายาวหวาขาบไม้สักขาหนึ่ง ไอ้มึงไปแล้วได้โต นี่ บายบายก่อนนะน้องศรี น้องศรีกับฤๅษีแกอุบาทว์ ผมไปก่อนครับท่านอาเจียนครับ อาจารย์ ไอ้ทองกับพ้นแล้ว อาเจียนกับอ้วกแล้วไอ้ทอง โดยสุภาพกราบคำลาตาโยคี ในตอนนี้ต้องจำพรากอาจารย์จากศาลา เขียนได้นายทอง ในวันนี้ต้องจำจากนี้จากศาลา จำจาก ขาดเม็ดนี่ ปักเลือก โดยสุภาพกราบอำลาตาโยคี ไอ้ทองไปจากฤๅษีเอิงเอยที่ศาลาใหญ่ ทองไปแล้วแก้วจะต้องตามไป ทองไปไกล แก้วต้องไปไกลประนู ทองไปแล้ว แก้วต้องไปฤๅษี ไปหนู เมื่อทองไปประนู ฤๅษีโยนี่ อันกลอนนะแก้ว ของไอ้ทองดูกลอน ของมึงอะบานพับ อ๋อ ไปนะ เพราะนางไว้ใจแม่จิตไป ด้วยนาใครที่ปัก นั่งไว้ใจเมื่อจิตไปไกลที่พัก ให้จิตรักสร้างความดี ไม่ไปมีกุศล สร้างดีมีศรัทธาที่ฆ่าคนจะตั้งเหตุผลประโยคี โอ้ตั้งไว้ที่วัดวา และตั้งเหตุผลประโยคี จะตั้งไว้ที่วัดวา ผู้หญิงคนนี้เธอมีนามว่ารันตันดี คือน้องสาวของขุนพลเดชศักดิ์ที่ได้นำไปทูลถวาย ให้กับองค์ราชาไพนุสิน แต่ในเมื่อองค์ราชาไพนุสินไม่ทรงสนพระทัยต่อเธอ เธอจึงนำความมาปรึกษากับนายปราบตรงนี้ ก็ปรึกษากันว่ายังไง ท่านหาความเข้าใจต่อมาสิครับ โอ้เมื่อยามดึกน้ำค้างตก นี้จะยกหญิงสาว เมื่อยามดึกน้ำค้างตกนี้จะยกหญิงสาว แก้มเธอแดงแสงวาว บ่าวบ่าวเห็นสาวใจหวาน แลเนื้อหน้าอก บ่าว มันตุลตกพองาม บ่าวรูปหล่อเห็นแล้วอยากกรอกาย กูกับเกียรติมันกูเกลียดกูชัง ใหญ่เท่าใหญ่กะใจหายใจหาย กูไม่ผิด มันไม่คิดกลัวตาย ใหญ่กว่าตัวยังเอาหัววัดหรอย ถึงใหญ่ยังฝืนกลืนเข้าไปได้ สัตว์ยอมตาย มันยอมตายเพราะหรอย ใหญ่กว่าตัวยังเอาหัววัดหรอย ตัวน้อยๆ ตัวเท่านี้มีแรง เด็กสาวอย่านอนแน่ง ทำไมหรือเปล่า หัดเด้งเสียมั่ง อย่าให้หลังแข็ง ไม่ดีหรอกนะ หญิงทำมักง่ายนี่ผู้ชายชอบแรง แต่เสียของแพงจะเสียนิ่มเสียนวล เสียรูปเสียทรง บ่าวเสียวงพันนัก เสียของรัก มาเสียของสงวน เสียไม่เหลือไรละเสียใจนางนวล ต้องใคร่ครวญเสียให้แน่ให้นอน
เราเป็นสาวก็คราวเดียวเท่านั้น เสียของสำคัญไม่มีวันรื้อถอน มาเป็นสาว เพื่อนหญิงเออ ก็ไม่เหมือนคราวก่อน ไม่แน่นอนมันไม่อ่อนกลับกลาย เราเป็นสาวแต่ถึงคราวเสียหลัก แล้วสู่เกมรักเสียหลักอยากหาย อย่าปัลปัว เพื่อนหญิงเออ อย่ามัวผู้ชาย เชื่อมิได้กับผู้ชายทุกวัน อยู่ไกลใจบอกว่าก็รัก สักพักใจมักแปรผัน สวยจริงงามจอตามจอเด้อ น่ากอดกลางวัน ตกกลางคืนจะก้มคืนจำเรา มองนอนก็น่ารัก มองดีก็น่ารัก น่านอนตักให้คนรักเขา หนาวกายเหมือนจะตายแล้วเรา อยู่คนเดียวน้องหมดเรี่ยวหมดแรง โอ้สาวอยู่หลังเธอกังวล แม่หน้าบนแต่เจ้านัก โอ้ปราบนาย เจ้าอยู่หลังกังวลแม่หน้าบนแต่เจ้าหนัก แต่คิดหนักเพราะตอนนี้ เราต้องมีในปัญหา หนักใจจริงๆปราบเอ้ย หนักใจเลยครับ ก็ได้ปราบคิดดูสิ พี่เดชศักดิ์บอกให้เรามาอยู่ที่นี่ ให้มาอยู่ที่นี้ใช่ ทีนี้พี่เดชศักดิ์บอกว่าองค์ราชาจะต้องสนพระทัยเราอย่างแน่นอน และในที่สุดองค์ราชาไม่ทรงสนพระทัยเลย ปราบช่วยกระทำอะไรบางสิ่งบางอย่างเพื่อฉันได้ไหม อะไรครับ พระฤาษีนกแคท ซึ่งเป็นอาจารย์ของท่านขุนพลหรือพี่ขุนพลเดชศักดิ์พี่ชายของฉันเนี่ย ก็มีความสามารถ พอที่จะทำเสน่ห์เรียกร้องให้องค์ราชาสนพระทัยต่อฉันได้ ออกแสดงว่าแต่เนี่ยผมพาไปที่ฤาษีนกแคทแน่นอน ได้ครับ ผมมีพาไปที่ฤาษีนกแคท แต่ตอนนี้ฉันไม่สนฉันไม่สบายใจเลยในเมื่อองค์ราชาไม่ทรงสนพระทัยต่อฉัน ปราบทำอะไรให้ฉันสบายใจได้บ้าง เดี๋ยวผมร้องเพลงกล่อมให้ฟังสักเพลง ดีค่ะ จะไงหัวเราะหรือว่าร้องไห้ ก็ไม่ต่างกัน เมื่อหัวใจฉันมันพังยับไป ฉันปลง สังขารไขลานหัวใจ ยังหมดอาลัยอยู่ไปวันวัน ปั้นหน้าคุณยิ้มตั้งที่ร้องไห้ น้ำตาไม่มี ด้วยรักศักดิ์ศรีตัวเองนิรันดร์ หัวใจเริ่มท้อ ท้อลงทุกวัน จำต้องกัดฟันเพื่อกลั้นน้ำตา ใครบ้างจะรู้ใจเรา ทนซบเซาเพราะวาสนา อาภัพพ่อที่เคยเลี้ยงมา โธ่เอยโชคชะตา อาภัพรักฉีกช้ำ พี่โถผู้หญิงนี่เข้าใจยาก ยากจริงสิ่งใด หน้าตาสดใส ใช่ดีหรือดำ เมื่อวานบอกรักไว้ตั้งหลายคำ วันนี้กลับทำลืมหน้าตาเฉย